ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Samurai Master กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับ ใน part นี้ผมก็ได้มีโอกาสมาลองตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ test ต่อเลยจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตระบบใหม่ที่เข้ามา เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามีระบบอะไรเข้ามาบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตกิจกรรม เดี๋ยวขอลอง PvP ให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันนะครับ กับพลังรบที่มีระดับ 806K ว่าตัวเลขจะขนาดไหน พลังโคตรเวอร์ เพราะว่าตัวละครบวก 15 หมดแล้วนะครับ ทุกตัวละครตัวละครสีแดงทั้งนั้นเลยดูดิโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ ไม่จบเพียงเท่านี้นะถ้าใส่สัตว์ขี่เข้าไปปุ๊บโอ้โหดูพลังเร่งฮะแต่ใช่ว่าจะมีแค่ตัวละครอย่างเดียวนะครับยังมีในส่วนของ skin ด้วย และก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดแฟชั่นของตัวละครเอกของเราด้วยจริงๆตัวละครเอกของเราก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราสวมใส่ชุดแฟชั่นเข้าไปเนี่ยก็จะมีความสามารถของ skill ด้วยเป็น skill ชุดแฟชั่นอยู่ที่ว่าเราอยากสวมใส่แบบไหนงั้นเดี๋ยวผมใส่เป็นแฟชั่นคัตสึโยะละกันนะฮะเท่ดี แล้วก็แฟชั่นปีกอย่างเท่บอกเลยเกมนี้นะครับมีถึงระดับสีแดงอ่ะดูตอนนี้ตัวเอกของเราก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนชุดแฟชั่นแล้วแบบนี้นะฮะก็มาลองต่อสู้กันเลยดีกว่านะฮะดูพลังรบของเรา900กว่าล้านนะครับของเขาเนี่ย600กว่าล้านแต่ใช่ว่าเราเนี่ยจะสามารถชนะได้นะเพราะว่าตอนนี้ทางตัวเกมได้อัปเดตองค์เมียวตัวละครใหม่เข้ามาเป็นระดับสีทองกับชิรายุอิตัวละครนี้นั่นเองนะครับ ลองดูฮะปล่อย skill ไอ้เหมือนจะได้เปรียบนะเนี่ย stun ศัตรูแบบหมู่นะครับดูปล่อย skill โคตรเวอร์วังอลังการอันนี้ก็คือตัวละครระดับสีแดงบวก15ทุกตัวละครนะฮะแต่ต้องบอกนะว่ายังอัดพลังไม่เต็มโอ้โหแต่ชิรายุอิ เผา ยับเลย เราก็ใช้ skill ไปนะครับเขาตายไหมยังไม่ตายขาดนิดนึง ตายไปแล้วจะ skill หมู่เข้าไปเอาแช่แข็งไปอีก เอ้ย ดูหลอดเลือด หลอดเลือดของเราน้ำอยู่นะ โอ้ยดูโคตรแรง ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเขามีความสามารถอะไร เฮ้ยมีตายเกิดด้วยเดี๋ยวนี้มีอัปเดตระบบแบบนี้เข้ามาแล้วเหรอ ยังโหดโอ้โห เกิดมาแล้วเอาแล้วเลือดออกแล้ว <laughs> ลดไปครึ่งแล้วเฮ้ยพลังเยอะกว่านะเนี่ยเราไปเล่น ไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้ฮะ โอ้โห โหดจริงๆองค์เมียวสีทอง เหลือนิดนึง นิดนึง เอ้ยหูมีเกิด แย่แล้ว ไม่นะ จะสู้ได้ไหมเนี่ยเหลืออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ โอ้ 1-1 แล้วตอนนี้ดวล แต่เหมือนองค์เมียวของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้เยอะมากกว่านะครับ ดูโคตรแรง ศึกดวลเดือดองค์เมียวปะทะองค์เมียว แต่องค์เมียวสีทองโหดมากกว่า จากที่ลองสู้ไปองค์เมียวของเขาโหดขนาดนั้นก็มาลองส่ององค์เมียวตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับว่ามีผลอะไรบ้างสำหรับองค์เมียวตัวใหม่นี้จะอยู่ในระดับสีทองชื่อชิรานูอิคุณสมบัติ Attack 2660 SP 31,000 PDEF 1550 MDEF 1550 ถัดมาในเรื่อง skill ลมหายใจไฟก่อนที่ต่อสู้ชิรานุอิฝ่ายเรารับผลลมหายใจไฟเมื่อมีขุนพลศัตรูถูกกำจัดโดย damage โดยตรงมีโอกาส 45% ช่วยขุนพลพลังชีวิตต่ำสุดฝ่ายเราฟื้นฟู 20% ของพลังชีวิตสูงสุดในแต่ละเกมเปิดใช้งานสูงสุดได้ 3 ครั้งต่อนะครับทั่วไปผีเสื้อเต้นไฟมังกรจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด 60% ของ damage กายภาพทำให้ฝ่ายศัตรูลด 5% ของ damage ต่อเนื่อง 2 รอบทักษะผีเสื้อเต้นฟีนิกซ์จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด 130% ของ damage กายภาพทำให้ฝ่ายศัตรูรับ damage เพิ่มเติม 10% และจะทำการลด 5% ของพลังโจมตีต่อเนื่อง 2 รอบอัตราการปลดปล่อยอยู่ที่ 35% ในแต่ละรอบยิ่งองค์เมลอัพดาวเยอะความสามารถของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นถ้าตอนยังไม่มีดาวเนี่ยมีโอกาส 45% แล้วก็จะฟื้นฟู 20% เท่านั้นแต่ถ้าเราอัปเกรดสู่ 3 ดาวโอกาสจะอยู่ที่ 50% และผลฟื้นฟูจะอยู่ที่ 25 และใช้งานสูงสุดได้ 4 ครั้งแต่ถ้าเราทำการอัปเดตไปถึง 5 ดาวเนี่ยความสามารถบอกเลยว่าจะเต็มมากเพราะว่าจะมีโอกาสถึง 60% และจะฟื้นฟูถึง 35% ของพลังชีวิตสูงสุดและจะใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ครั้งต่อ 1 เกมด้วยแน่นอน skill สังหารก็เช่นกันนะครับเมื่ออัปเกรดถึง 5 ดาวความสามารถก็จะเยอะโคตรๆเลยต่อเลยนะครับกับการอัปเดตหัวข้อถัดมาตอนนี้เขาได้ทำการอัปเดตสัตว์ขี่มาอีก 2 ตัวละครด้วยกันตัวแรกก็จะเป็นนี่ครับเนโกมาตะถือว่าเป็นหนึ่งภูตผีในตำนานญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับแน่นอนว่าเป็นถึงตำนานเนโกมาตะเลยเป็นสัตว์ขี่ระดับสีแดงซึ่งจะมี skill ความสามารถที่โหดมากๆลองดู skill หน่อยละกันนะครับทั่วไปไฟดำเลเวล 1หลังจากโจมตีมีโอกาส 60% เปิดตัวโจมตีเพิ่มอีก 1 ครั้งซึ่งจะสร้าง damage 20% ต่อฝ่ายศัตรูทั้งหมดพร้อมมีโอกาส 50% ทำให้ผลรักษาของเป้าหมายลดลง 5% ซึ่งผลนี้จะไม่สามารถปลดปล่อยได้ต่อเนื่อง 2 รอบส่วนผลโจมตีเพิ่มนั้นจะไม่สร้างพิโรธแก่ศัตรูเพิ่มและ skill ไม่จบแค่เลเวล 1นะครับสูงสุดเลยก็คือเลเวล 6ซึ่งเลเวล 6 นี้ก็มีโอกาสถึง 100% ที่จะเปิดตัวโจมตีเพิ่มอีกครั้งหนึ่งพร้อมมีโอกาส 65% ทำให้ผลการรักษาของเป้าหมายลดลง 25% ไม่สามารถปลดปล่อยได้อะไรจะเพิ่มความโหดได้ขึ้นขนาดนี้นี่แหละก็คือเนโกมาตะสัตว์ขี่สีแดงนะฮะที่เข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่าเขาผี ถึงจะเห็นชื่อไม่โหดไม่น่ากลัวแต่ความสามารถก็เด็ดไม่แพ้กันโดย skill ของเขานะครับทั่วไปด้วงกวางเลเวล1เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 30% ทำให้ฝ่ายตรงข้ามลด1พิโรธ1ความโกรธนั่นเองส่วนถ้าเราอัปเกรดเขาผีไปถึง5ดาว skill ก็จะอยู่ที่เลเวล6เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสถึง 70% มันอะไรจะโหดขนาดนี้ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้งาน skill ความโกรธได้เลยนี่แหละก็คือสัตว์ขี่2ตัวที่เข้ามานะครับส่วนเพื่อนๆอยากใช้ตัวไหนแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับเพราะว่าโหดทั้งคู่มาถึงหัวข้อถัดมาหัวข้อที่3ในการอัปเดตตอนนี้เขาก็เพิ่มระบบหอต้าหมิงในระบบหอต้าหมิงนี้ก็จะเป็นระบบการสร้างเมืองสร้างฐานปลูกข้าวทำนาอะไรพวกนี้โดยเราจะเริ่มที่โอซาก้าก็คือเมืองหลวงของเรานั่นเองนะครับเวลาเรากดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีงานประจำวันให้เราทำเมื่อเราทำภารกิจพวกนี้นะครับเราก็จะได้เหรียญเอามาอัพพวกนาข้าว นาข้าวก็จะอยู่นี่ฮะทุ่งนาเราสามารถซื้อที่ดินเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตได้แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมใช้ทองซื้อให้ดูเลยละกันปั๊บซื้อแล้วนะฮะเราก็กดได้รับข้าวมาปึ๊บข้าวพวกนี้นะครับเราสามารถดองระยะเวลาในการเก็บได้หลังจากที่เรามีข้าวแล้วเราสามารถเอาข้าวไปแลกไอเทมหรือสร้างไอเทมก็ได้โดยพวกระบบแรกนะครับจะเปิดก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดเมืองโอซาก้าเนี่ยไปไกลแล้วแล้วก็จะมีในส่วนของโรงทำเหรียญด้วยเราก็จะได้รับเจ้าเหรียญอันนี้แหละเอาไว้อัปเกรดทรัพยากรในหอต้าหมิง ก็เดี๋ยวผมรับมาให้ดูนะฮะปึ๊บรับทีเดียวเลยแล้วกันเนาะในการที่เราจะเอาเหรียญมาอัปเกรดกดที่หัวข้อทางด้านขวาเลยนะครับอัปเกรดสถาปัตยกรรมเลือกอัพนะครับแน่นอนว่าผมจะอัพเมืองโอซาก้าก่อนก็อัพเข้าไปนะฮะเห็นไหมก็จะปลดล็อกระบบพวกนี้มาอัปเกรดได้อีกไหมยังอัปเกรดไม่ได้นะครับเราต้องทำหัวข้ออื่นๆก่อนก็คือเหรียญมันไม่พอนี่แหละลองดูในส่วนของรถม้าหน่อยแล้วกันนะฮะลองกดไปเนาะ ฟรีวันละ2ครั้งนะครับอันนี้เมนูใหม่ ฟืด ศาลเจ้าเปิดแล้วขอพรได้สัตว์ขี่เจ้าสนใจไหม ไม่แล้วกันเนาะเขาว่าครั้งนี้ยังไม่เจอศึกเทพธิดาแต่ได้รับไอเทมมาแล้วนะฮะซองมาเอามาซื้อของในร้านค้าเดินทางนะครับก็จะมีพวกคาสิโนโตโยโตมิมีกองศึกแล้วก็มีพวกใจคุณธรรมอะไรพวกนี้ด้วยนะ ส่วนรถม้านะครับซื้อได้ไหมเช่าฮะ50ทองนะครับ ชื่อมาอีกโอ้มีให้อาหารด้วยนะแบบนี้ <laughs> กดเลี้ยงเร็วก็ได้นะให้กินแบบทีเดียวในกรณีที่เรามีม้าหลายตัวม้ามันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆใช่ไหม มาดูกันต่อนะครับกับหอต้าหมิงในกรณีที่เราอัพเมืองเลเวลสูงขึ้น เดี๋ยวผมอัพไปสูงๆเลยเนาะ อ๋อปลดล็อกระบบมาแล้วฮะเลเวล5จริงๆเลเวลเท่าไหร่ปลดล็อกอะไรเนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้เลยนะอย่างเช่นเมืองโอซาก้าตอนนี้ไม่สามารถปลดล็อกอะไรได้แล้วนะต้องรอฟังก์ชันต่อไปแต่ถ้าเป็นนาน้ำเนี่ยยังอยู่ที่เลเวล1อยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเราอัปเกรดถึงเลเวล10นะครับก็จะสามารถปลดล็อกเพาะปลูกกลางได้งั้นเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ถึงเลเวล10เลยแล้วกัน เลเวล 10 เรียบร้อยแล้วนะครับปลดล็อกเพาะผูกกลางมาเป็นที่เรียบร้อยเราก็กดซื้อแล้วก็เลเวลถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ 30 อะไรประมาณนี้เราก็ดูตัวอย่างไปก่อนได้เลยนะครับงั้นต่อหลังจากที่เราอัพโอซาก้าไปแล้วใช่ไหมก็จะปลดล็อกพิทักษ์รักษากดเริ่มและนับถอยหลังรับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับมันก็อยู่ที่ว่าระดับรักษาความสงบเนี่ยจะอยู่ที่กี่ดาวเนาะ ถ้าดาวสูงหน่อยนะครับก็จะใช้เวลานานแต่เราก็จะได้ของรางวัลเยอะมากขึ้นอะไรประมาณนั้นกดเพิ่มความเร็วได้ด้วยนะเราก็ใช้ทองเข้าไปหรือว่าจะใช้เร่งความเร็ว5นาทีจากที่เราเล่นกิจกรรมมาอะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็จะมีจำนวนการ refresh ในแต่ละวันบอกอยู่นอกจากนี้นะครับหลักสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการวิจัยซึ่งจะเป็นหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มค่า status และก็เพิ่มผลต่างๆภายในหอต้าหมิงเนี่ยแหละนะฮะเมืองโอซาก้าอะไรพวกนี้นะครับดูดิโอ้โหเยอะแยะมากมายเราต้องทำภารกิจให้ถึงก่อนตอนนี้ครับกับระบบที่4สงครามเทพธิดาตอนนี้นะครับเราสามารถหาเทพธิดาเนี่ยมาช่วยในการสู้รบเวลาตัวละครของเราตายเนี่ยเขาก็จะออกลงมาแน่นอนว่าเทพธิดาแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีธาตุที่ไม่เหมือนกันด้วยอย่างมัตสึฮิเมะเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเป็นธาตุน้ำ อย่างตัวละครนี้นะครับอาเกจิเนี่ยก็จะเป็นธาตุลมหรืออย่างตัวละครนี้นะครับเนี่ยนาโอโตระก็จะเป็นธาตุไฟ แล้วก็เทพธิดาพวกนี้สามารถอัปเกรดดาวได้ด้วยนะแน่นอนฮะยิ่งดาวสูงความสามารถก็จะยิ่งเยอะขึ้นดูฮะเปอร์เซ็นต์การสืบทอดพลังโจมตีพลังชีวิต5ดาวเนี่ยอยู่ที่ 105% นะครับแล้วก็การไกลอยู่ที่ 90% คุณสมบัติชั้นสูงอยู่ที่ 100% นะครับนอกจากนี้ยังสามารถเสริมแกร่งให้เทพธิดาได้อีกด้วยบวกทั้งถ้าเรามีเทพธิดาหลายคนนะครับก็จะปลดล็อกเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยนะครับโบนัสเอฟเฟกต์ส่วนเทพธิดาพวกนี้ใช้งานยังไงก็ให้เราเข้าที่กองทัพเลยครับแล้วก็กดสงครามเทพธิดาเลือกตัวละครนะฮะที่จะใส่เข้าไปนะครับว่าเราจะเอาคนไหนใส่เข้าไปปุ๊บใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะเหมือนเป็นตัวแทนในการต่อสู้หลังจากที่ตัวละครของเราตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ๊บ ลองกลับมาแก้มือดูหลังจากที่เราใส่เทพธิดาไปเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง ปึ๊บ กดคูณ3ไปเลยแล้วกันนะเพื่อเพิ่มความไวนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยเยอะเลย <laughs> โอ้ย skill ขึ้นเข้าไปฮะ ทีมเราไม่ได้จัดแบบ balance มา สายหวดอย่างเดียวเนี่ย ตายซะ
お命頂戴します。
โอ้ถ้าทำเทพธิดา5ดาวทุกตัวละครนะครับบอกเลยว่าเหี้ยมโคตร โคตรโหด ปึ๊บ skill ไปฮะบึ้ม ตายซะ แม่ skill ประสาน โคตรโหด องเมียวของเราซัดหน่อยองเมียวของเขานี่โหดกว่าอีกนะแรงแรง ลืมเลยลืมเปลี่ยน แต่อยากลองดูไงเพราะว่าพลังเท่าเดิม แต่แค่เพิ่มเติมเลยก็คือเทพธิดาเข้ามาแค่นั้นเอง ปึ๊บ เคลียร์ไปแล้วนะครับนี่เทพธิดาของเขาลงมาแล้ว ยิง ตัวแทนในการต่อสู้นะครับ ผมว่าเทพธิดาเนี่ยโหดกว่าตัวละครพวกนี้อีกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับค่า status เริ่มต้นของตัวละคร ของเราเนี่ยนะที่เราสวมใส่เทพธิดาเข้าไป ยิงเข้าไปปึ๊บปึ๊บเจอแส้หวด จะตายจะตาย นี่เทพธิดาโผล่มาบ้าง โอ้ตายยับเลย <laughs> มาเทพธิดามาช่วยข้าหน่อย โชยิงเข้าไป ยังไงเสีย โอ้ยเบา เทพธิดาสายฮิวมาแล้วนะครับจังหวะนี้ ค่อยๆหัวลงไป โมลัตตา บึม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  หลบหลีกรัวๆ เป็นไง เรากลับมาได้เปรียบอีกแล้วนะครับ แค่นี้ผมว่าก็น่าจะชนะแล้วล่ะ นี่แหละผลการตัดสินนะครับ ชนะไหม <laughs> ชนะอยู่แต่ตัวละครหายหมดเลยเนี่ยโดนองค์เมียวเนี่ยตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าการที่เรามีเทพธิดาและองค์เมียวตัวใหม่เป็นผลช่วยสู้รบของเราอย่างดีเลยนะครับสำหรับระบบที่5ที่เข้าใหม่นี้เพื่อนๆต้องมีกิลก่อนนะครับกดเข้าที่กิลแล้วก็เลือกปราบปรามกิลจะอยู่ในหัวข้อนี้นะครับผมปล้นเหมืองทองซึ่งจะเปิดเป็นช่วงเวลาแต่เปิดทุกวันเปิดอยู่2ช่วงด้วยกันเที่ยงถึงบ่าย2 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาแล้วก็กิลเลเวล6ก่อนนะถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมปล้นเหมืองทองได้ต่อมาระบบที่6ในการอัปเดตก็จะอยู่ที่หัวข้อออกรบแล้วให้เลือกมาที่เข้าเมืองนั่นก็คือระบบนี้นะครับประลองผู้พิชิตซึ่งจะเปิดวันอาทิตย์ตอน 0 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาก็รอร่วมเล่นกันได้เลยนะครับกับประลองผู้พิชิตแล้วก็ระบบที่7ที่เข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าแห่งเหมืองซึ่งก็จะมีเมนูเจ้าแห่งเหมืองทองขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมเพื่อรับวัสดุอุปกรณ์หลอมทองได้เลยและอย่างต่อมาก็ยังมีในส่วนของ skin ขององค์เมียวด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบ skin ไหนจัด skin นั้นให้องค์เมียวตัวละครโปรดได้เลยนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลของเกม Samurai Master ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับส่วนลิงก์โหลดเกม Samurai Master นี้อยู่ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ
Samurai Master สงครามดาบซามูไร